ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น ภิกษุรูปหนึ่ง นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง อดกลั้นทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง เจ็บปวด เผ็ดร้อน ที่เกิดจากผลแห่งกรรมเก่า มีสติ มีสัมปชัญญะ ไม่ร้อนรุ่มใจ อยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาค ได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุรูปนั้น ผู้กำลังนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง อดกลั้นทุกขเวทนาที่กล้าแข็ง เจ็บปวด เผ็ดร้อน ที่เกิดจากผลกรรมเก่า มีสติ มีสัมปชัญญะ ไม่ร้อนรุ่มใจอยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ภิกษุผู้ละกรรมทั้งหมดได้ กำจัดกรรมที่เป็นดุจธุลีที่ตนเคยทำไว้ได้ ไม่มีความยึดถือว่าของเรา ดำรงมั่นคงที่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะบอกให้คนช่วยเยียวยา